พี่น้องชาวราศีมังกรครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2566 มีเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสสร้างความสำเร็จได้แบบน่าประทับใจมากๆนะครับรวมทั้งเส้นทางของการเงินเส้นทางของความรักดีมากนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีมังกรครับ คลิปนี้ก็มาดูกันว่าเส้นทางดวงของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2566 นะครับ เป็นการพยากรณ์ดวง ในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอาคัดสรรเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีมังกรคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีมังกรคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีมังกรก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2566 มีอะไรบ้างที่น่าสนใจมีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับรวมทั้งสิ่งดีๆทิศทางแนวทางการที่เราจะแก้ปัญหาต่างๆจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1คือเรื่องของการงานชาวราศีมังกรจะมีเส้นทางอาชีพการงานเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น The Sun นะครับเป็นดวงตะวันที่เจิดจ้าขึ้นมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับเส้นทางดวงของการงานมีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนชีวิตมีโอกาสที่จะก้าวพ้นปัญหาและมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับความสำเร็จนะครับรุ่งเรืองขึ้นในหน้าที่ของการงานเติบโตในอาชีพของตัวเองไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าเป็นงานส่วนตัวเป็นอาชีพอิสระนะครับจะผ่านพ้นอุปสรรคได้และได้รับความสำเร็จนะครับมีงานใหม่ๆเข้ามามีการค้าขายมีการเจรจามีข้อตกลงดีๆมีสัญญาใหม่ๆเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่2เป็น The Fool นะครับ The Fool คือบรรยากาศ งานที่นอกเหนือจากงานประจำชาวราศีมังกรอาจจะชอบเน้นไปที่เรื่องของอาชีพเสริมอาชีพอิสระงานฟรีแลนซ์ก็จะโดดเด่นเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีบางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานด้วยนะครับเพื่ออนาคตเพื่อสิ่งที่ดีต่อไปนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น Hanged Man นะครับ Hanged Man คือจุดเปลี่ยนจุดหักเหจุดที่จะพลิกชีวิตค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษนะครับพี่น้องชาวราศีมังกรครับไม่ว่าจะพลิกทางด้านใดนะครับอาจจะเกิดมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาด้วยนะครับท่านที่รอคอยโอกาสมีแนวโน้มที่จะสมหวังท่านสามารถที่จะพลิกเปลี่ยนชีวิตตัวเองจากจุดที่ตกต่ำจากจุดที่ล้มเหลวไปสู่จุดที่ดีขึ้นด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพอเป็นแฮงแมนนะครับก็อาจจะมีชะตาชีวิตที่พลิกผันแบบรวดเร็วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรดำเนินควบคู่กันไปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็คือความไม่ประมาทนะครับพี่น้องชาวราศีมังกรครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินแนวทางการเงินของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีอย่างไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น Lover นะครับ Lover คือเรื่องของความรักความชอบการทุ่มเทเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงนี้นะครับพี่น้องชาวราศีมังกรอาจจะมีการทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ท่านรัก คนที่ท่านรักสิ่งที่ท่านชอบแบบสุดๆไปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งอาจจะหมายถึงค่าใช้จ่ายหมายถึงผลที่ ทุ่มเทลงไปนะครับซึ่งท่านบางทีท่านอาจจะไม่ได้คาดหวังแต่พอชอบพอใจมันรักขึ้นมาก็จะทุ่มเทเพื่อสิ่งนั้นแบบสุดๆไปด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินเป็น justice นะครับก็เป็นเรื่องของความถูกต้องเรื่องของการไกล่เกลี่ยเรื่องของการทำสัญญาเรื่องของข้อกฎหมายที่จะเชื่อมโยงมาถึงธุรกิจการเงิน ของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งท่านจะต้องทำด้วยความรอบคอบสำหรับคนที่รอคอยโอกาสรอคอยคำว่า จะได้รับความยุติธรรม มีโอกาสที่ท่านจะได้รับความสำเร็จมีการไกล่เกลี่ยมีกรณีที่จะมีข้อตกลงดีๆเกี่ยวกับสัญญาทางด้านของการเงินเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับในเรื่องของการเงินเป็นดวงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะครับความสำเร็จความสมหวังความมั่นคงโอกาสดีๆในเรื่องของรายได้โอกาสดีๆของผลประกอบการโอกาสดีๆที่ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ในเรื่องของการเงินให้ได้รับการเงินที่ดีมากๆมีความมั่นคงขึ้นมามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับคนที่รอคอยเงินมีแนวโน้มที่จะได้สมหวังมากๆนะครับจะได้รับเงินเข้ามาจำนวนที่ มากพอสมควรหรืออาจจะมากแบบสุดๆเลยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีมังกรครับใบที่1ในการพยากรณ์ตรงจุดนี้คือสตาร์คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับแนวโน้มโอกาสความรักคนที่รอคอยความรักจะมีความสมหวังคนรักของท่านบางคนนะครับคบกับคนรักที่อยู่แดนไกลๆอยู่ต่างประเทศนะครับอันนี้ก็มีส่วนที่ท่านจะพบเจอกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะครับคนที่รอคอยความรักจะสมหวังนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น Judgment นะครับนี่ก็สุดยอดของเรื่องของปุพเพสันนิวาสเรื่องของความรักที่จะตามเข้ามานะครับท่านจะพบเจอคนที่จริงใจคนที่ใช่คนที่พร้อมจะอยู่ เคียงข้างท่านเวลาที่ท่านเจอปัญหานะครับนี่คือรวมแล้วโอกาสของความรักจะสมหวังนะครับคนที่เจอปัญหาคนที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันในช่วงก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันได้นะครับเป็นช่วงของความรักกลับคืนมานะครับพี่น้องที่เกิดในราศีมังกรครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น5ดาบนะครับ5ดาบคือเรื่องของปัญหาที่ยังมีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าชีวิตเราจะราบรื่นไปทุกเรื่องนะครับครอบครัวอาจจะเจออุปสรรคอาจจะเจอเรื่องที่มีความสูญเสียมีความเสียหายเกิดขึ้นมาจากคนที่จะเข้ามาแทรกใน วงจรชีวิตของท่านด้วยนะครับก็ต้องป้องกันดูแลไม่ว่าจะในส่วนไหนอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องระวังไว้ก่อนด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่4คือเรื่องของอุปสรรคที่ทางแนวทางในการแก้ไขสำหรับชาวราศีมังกรนะครับมาเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นสเตรงนะครับนี่คือความเข้มแข็ง ยังเป็นปัจจัยหลักๆสำคัญในการที่จะทำให้ท่านได้เรียนรู้พัฒนาการแก้ไขและก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้นะครับสุภาพสตรีชาวราศีมังกรนะครับรับบทบาทที่โดดเด่นขึ้นมาในเรื่องของการแก้ไขปัญหามีความเป็นผู้นำสูงแล้วก็ยังสามารถทำได้จัดการได้ดีด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็นอัศวิน ไม้เท้านะครับเรื่องของการงานงานประจำเติบโตด้วยความมั่นคงขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีบางคนมีการย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3เป็น9ไม้เท้านะครับนี่คือเรื่องของการงานที่เป็นอาชีพเสริมอาชีพสำรองอาชีพอิสระก็จะมีความโดดเด่นเข้ามาไม่น้อยเหมือนกันนะครับเป็นภาพรวมที่เน้นไปเรื่องของการงานที่จะเติบโตต่อไปอย่างมั่นคงไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การจัดการการบริหารเวลาการดูแลเรื่องระบบของการงานจะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรนะครับ ประการต่อมานะครับเรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่13เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์ประกอบเพิ่มเติมในสิ่งที่ขาดหรือว่าเพิ่มเติมในสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาเป็นอะไรเรามาดูกันนะครับ เป็น10ไม้เท้านะครับพี่น้องชาวราศีมังกรครับโดดเด่นมั่นคงขึ้นในเรื่องของการงานจะได้รับผิดชอบงานสำคัญสำคัญมีตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นรวมทั้งอาชีพอิสระก็จะเติบโตด้วยความมั่นคงนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2566 นะครับชีวิตเปลี่ยนชีวิตมีการที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งท่านสามารถที่จะก้าวพ้นจากจุดที่ตกต่ำจุดที่ล้มเหลวก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมการงานจะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงมีชื่อเสียงมีบารมีมีอำนาจวาสนามีการเปลี่ยนแปลงที่รุ่งเรืองขึ้นก้าวหน้าและมีโอกาสใหม่ๆเข้ามารวมทั้งอาชีพอิสระก็จะมีการเติบโตขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินนะครับใครที่รอคอยคำว่าความยุติธรรมความเที่ยงธรรมการไกล่เกลี่ยเรื่องสัญญาใหม่ๆเกี่ยวกับการเงินท่านมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังนะครับมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการเงินที่ดีมากๆมีรายรับเกิดความมั่นคงในเรื่องของการเงินแบบจำนวนมากๆด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องชาวราศีมังกรอาจจะมีเรื่องต้องทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ท่านรักเพื่อคนที่ท่านรักแบบใช้จ่ายเงินจำนวนมากๆก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับส่วนทิศทางแนวทางความรักนะครับคนที่รอคอยความรักอยู่หลายๆคนอาจจะรอคอยคนรักที่อยู่ต่างประเทศนะครับท่านมีโอกาสที่จะสมหวังในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับความรักจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นจากความที่ไม่พอใจซึ่งกันและกันความขัดแย้งทั้งหลายทั้งปวงก็มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นจะมีคนรักเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะมีปัญหาแทรกแซงเข้ามาอยู่บ้างเหมือนกันนะครับในประเด็นของครอบครัวความรักก็ต้องค่อยๆแก้ค่อยๆดูแลแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนข้อแนะนำแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับสุภาพสตรีชาว ราศีมังกรจะต้องรับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานการแก้ไขปัญหาซึ่งก็สามารถทำได้ดีด้วยมีความเข้มแข็งเป็นจุดเด่นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะครับการงานจะเติบโตมั่นคงขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมส่วนงานเสริมอาชีพอิสระก็จะโดดเด่นขึ้นมาไม่น้อยทีเดียวนะครับจุดเด่นยังเป็นเรื่องของการงานที่จะเติบโตพลิกวิกฤตเป็นโอกาสสร้างความมั่นคงต่อไปในอนาคตนะครับนั่นหมายถึงวงจรชีวิตของคนที่เกิดในราศีมังกรจะโดดเด่นมั่นคงร่ำรวยสมหวังมีบารมีมีอำนาจวาสนาและมีทิศทางแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีมังกรในช่วงเดือน กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2566 มาครบทั้งเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูได้ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับเอาละครับวันนี้หมอฮักขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาวราศีมังกรทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จมีความสมหวังรุ่งเรืองมีอำนาจบารมีวาสนาพบสิ่งที่ดีๆผ่านพ้นอุปสรรคแก้ไขปัญหาได้และก็ขอให้ได้รับความสำเร็จทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทุกคนนะครับสวัสดีครับ